1 2 3ปล่อยครับ อุ้ย ไปดินไปดิน เพชรชาววังนะครับ หางเป๋ละเด้อ ไปดินหางเป๋ลากมาตาเดียวครับเพชรชาววัง บุญสูตรสมัยใหม่ยุทธวาบังไฟเป็นเพราะเขาสูตรปันไหนนะครับ มันยินแห้งอยู่แล้ว นะ โคโลโคโลมานี่ละเพชรชาววัง เพชรชาววังครับเวลา137 วินาที มาลุ้นครับสมจิตจงเจริญ
95 3เพียง
95 ลากถึง300ครับ สมจิตจงเจริญครับ95 3เพียง
ครับฝึกสิกันนะพี่น้อง ส่งสิทธิ์ให้หน้าฐานได้เด้อ
ขอให้โชคดีครับสมจิตครับ1 2 3ปล่อยครับ
เอาครับคุณผู้ชมมาลุ้นครับน้องหมวย260น้องหมวย
มาลุ้นไว้ครับน้องหมวยครับ ออกมันจะออกพอทวนนี่คือหมูเนี่ยสมจิตนี่ก็ได้ ลากลงมายาวๆครับสมจิต
สร้างขึ้นสร้างขึ้น
เชียงของมันก็ต้องจับตาดูจับตาดูไว้แต่เชียงของ
สร้างขึ้นเด้อสร้างขึ้นเด้อทั้งฟ้าน่ะ
เอาครับมาลุ้นครับน้องหมวย260พร้อมแล้วครับตัว
ขอให้โชคดีครับน้องหมวยครับราคาที่60ขอให้โชคดีครับ1 2 3ไปครับน้องหมวย ลงมาทหารเบาได้ครับของสมจิตจงเจริญ
สร้างขึ้นสร้างขึ้นมาเนี่ยสร้างขึ้น
เบาได้อยู่สมจิตจงเจริญนะ ครับรอบตัวทุกคน หมุนมาซาๆคือกันแล้วแต่ว่าไฟก็ยังแดงโลมาอยู่ครับ ทางนี้มันมีสิทธิ์เลยละ อยู่ใต้ควนนี่ควนที่เป็นโค้งๆจังหวะมันควนโค้งพอดีครับอยู่ใต้มันแต่ว่ามัน พอถึงว่านะครับมันควนกำลังไหลไปพอดี ไอ้ตรงควนจะไหลไปเขาอยู่หัน ไปอยู่ครับของน้องหมวยนะครับ ลากควนมาอยู่น้องหมวยที่ย่ำจริงๆกับปล่อยไปคือจังน้องหมวยเนี่ยมันจังย้อนมาไปบ่ลงไก่นะครับ ต้องคิดออกไปแล้วนั่นอยู่ไหนไก่ในจังหวะไปย่ำเสื้อของกล้องไว้ตลอดด้วยพี่น้อง พูด มาแล้วครับ1 2 3ปล่อยครับ
นี่ถือว่า
ครับลำตัวอยากสีสั้นๆนี่เนาะ
จันก็
ครับลำตัวอยากสั้นๆไปคือกัน
คุณไปครับหมู่เก็บ230 35หมู่เก็บหนึ่งพึ่ง
ไฟมันว่านั่น
ครับของโตลากคนมาพี่น้องของผู้ใหญ่สายจวด ครับติดคนมา
ไว้บ่ขี้ไล่แล้วก็ดอกยังสิไฟ
ครับหลักๆความมันที่พี่น้องของผู้ใหญ่สายจวด ครับเป็นของไฟลากนุ่มลงมาพอสมควรเลยพี่น้องของผู้ใหญ่สายจวด
บ่ขี้ไล่อันใดเด้
ครับลากตัวเจ้าของพอสมควร
เบาได้ สูงกว่าบางกัน
แต่กระเป๋าได้เบิ่งไปก่อนพี่น้อง
นั่นเบาได้
ของผู้ใหญ่สายจวด ครับรุ่นของเบาของหางวัดระดับมันไปน้ำ
แต่ซุมนี่เราเก่งๆเข้าไปจังซี่เรื่องไฟ
เบิ่งไปเบิ่งไป ครับราคาแล้วก็สูงพอสมควร
ซุ่มขึ้นต่ำๆนั่น
ครับของผู้ใหญ่สายจวด
แท้ๆบ่ผ่านนี่เห็นนั่นนันทแสง
ครับเบิ่งไปสักก่อน โหนมมาหลายแต่ว่าหางกับประเภทเบาดีเลยพี่น้องครับเบิ่งไปรุ่นของเบาของหางพี่น้องวัดระดับมันไปน้ำ มาขึ้นฐานพอไป2 3ปล่อยครับหัวใจหมู่เจ็ด30 35ราคา
เขาก็ไล่ไปที่เขาไล่ไป 2,000ให้กินทำ
หัวใจหมู่เจ็ดของไฟหน่อยพี่น้องครับผมไฟเดียวเกินเบิ่งไปเลยพี่น้องของผู้ใหญ่สายจวน ครับเสียบมาแล้วก็มาเบรก ครับเดี๋ยวเสียบเดี๋ยวเบรกเดี๋ยวเสียบเดี๋ยวเบรกพี่น้องของผู้ใหญ่สายจวน ครับช่วงนี้มาเบรกได้ ครับมาเกียงได้แล้วบาดนี้มาอยู่ขาวเกียงหรือว่าขาวไล่เกียงพี่น้องครับสูงมา200ผ่าน เบิ่งไปเด้อพี่น้อง ครับหมู่เจ็ดพี่น้องลากวัดมาบางๆหางว่างเลยพี่น้องวัดใจหมู่เจ็ด175 วินาทีครับมันเสียบสูงพี่น้อง ครับหมู่เจ็ดพี่น้อง ครับหวังใดก็จะเห็นชัดอยู่เบื้อง ใกล้ๆพี่น้องเห็นน้ำกัน สาวผ่าน เห็นรับกันนี่ละนี่ ครับ30 35ราคา เฮ้ยเตะเลยพี่น้องหัวใจมุกเกียรติเวลา235วินาที เอาครับสำหรับวันนี้ก็หมดแล้วให้พี่น้องเดินทางกลับความปลอดภัยครับตลอดและความสุขทุกคนครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ